ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปี หกแปด นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ก็อัปเดตหน้าร้านวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะคะ มี รถติดจองค่ะ แล้วก็ มีรถรอส่ง แล้วก็รถที่พร้อมจำหน่ายนะคะ ก็มีลูกค้ามายังไม่ทันได้สอบถามนะคะว่าไปอะไรมายังไงเนาะ อ๋อค่ะ ลูกค้ามาซื้อหลังคานะคะ <laughs> เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ ลูกค้าจาก เอ่อ โคราชนะคะ จำอำเภอไม่ได้ค่ะ มาจองตัว เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เนาะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพวนนะคะ อ่า น่าจะได้จัดส่งประมาณปลายเดือน อ่า มกราค่ะ อันนี้จอง จองไว้ก่อนนะคะ จองมัดจำที่หน้าร้านของเราเมื่อวานนี้ค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ลูกค้ามาจองไว้ อ่า วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จะให้จัดส่งพรุ่งนี้ค่ะ วันที่สองมกราคมหกแปดนะคะ ลูกค้าอำเภอเพนค่ะ สามสอง เอส พี สวยๆนะคะ สามร้อยกว่าชั่วโมงค่ะ สวยเดิมทั้งคันค่ะ อันนี้คันที่ว่างนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คิดนะคะ ปีหกสี่ค่ะ พันกว่าชั่วโมงค่ะ ตัวรถ ผานดันดินใหม่ค่ะ แล้วก็มีผานพวนใหม่ของตราเพชรค่ะ ใบยี่สิบสองนิ้วห้าใบค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ยางหลัง ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วงท้ายสวยๆนะคะ จุดมาร์กรอยมาร์กอยู่เหมือนเดิมค่ะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เค ค่ะ ได้ดันหน้าใหม่ ได้หางใหม่ แล้วก็จะมีฟรี อ่า ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะคะ ค่ะ ถัดมาค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที ปีหกสองค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนเก็บทำสีให้เรียบร้อยค่ะ ยางหลัง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำสีกระทะล้อหน้าล้อหลังค่ะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมค่ะ สีเดิมหมดทั้งคัน ไม่ใช่สีเดิมหมดทั้งคันสีหัวกระโปรงชุดด้านบนนี้คือสีเดิมหมดอ่า ส่วนด้านล่างแม่ค้าทำทำชุดอ่าสีคานดันดินกับใบดันดินนะคะ แล้วก็สีกระทะล้อทั้งสีแล้วก็สีหางค่ะ คันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่สิบ ดี ที ปี หกสอง สองพัน กว่าชั่วโมงค่ะ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปี หกสาม สีเดิมทั้งคัน สวยเดิมทั้งคันค่ะ คันนี้การันตีได้ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานบุกเบิกมาให้นะคะ ผานบุกเบิกสี่ใบค่ะ ดี พี ยี่สิบสอง สี่ เอฟ นะคะ ยางหลังค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตงเจ็ดสี่สามเก้า อุดรธานีค่ะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ปี หกสาม ค่ะ แล้วก็รถทุกคันของเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีในระยะ หนึ่งถึงสามร้อย กม.นะคะ แต่ว่ามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดิน แล้วก็มีเป็นผานพวงค่ะ ยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีเดิมทั้งคันมีเก็บสีชุดใบดันดินด้านหน้าแล้วก็คานล่างค่ะ คลัตช์เดิมเครื่องเดิมนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใส่ใบเกตให้ใหม่นะคะ แอล สี่เจ็ด ดี ที ติดจองจากลูกค้าเดชอุบลค่ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ คันนี้ปี หกสาม ค่ะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนนะคะ ของตราช้างใบเต็มๆค่ะ เก็บสีให้นะคะ สองสี่หก ผานหกค่ะ ของตราช้างเก็บสีให้ ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ ข้างในเป็นสีเดิมค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ข้างในสีเดิมค่ะ คันนี้ปี หกสาม สองพัน กว่าชั่วโมงค่ะ ใส่หลังคาให้ใหม่แล้วก็ได้ยางหลังใหม่เนาะ แล้วก็แม่ค้าทำสีตัวหัวกระโปรงค่ะ แต่ว่าสีของบางโคนไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็มาทำสีชุดดันดินด้านหน้านะคะ เก็บเป็นบางจุดค่ะ คันนี้ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ปี หกสาม ตัวรถผานดันดินผานพวนค่ะ คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกสี่ ค่ะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็ให้ผานพวนใหม่เป็นของตราเพชรใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ สวยๆค่ะ คันนี้ปี หกสี่ เป็นตัว เอส พี อ่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงค่ะ ยางหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางเดิมจากเจ้าของเดิมเลยนะคะ จากศูนย์เลย ส่วนยางหน้าเราใส่ให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมสีเดิมค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกสี่ ค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดินค่ะ แล้วแม่ค้ามีผานพวนให้นะคะ แต่ว่าเป็นของเป็นผานฟอร์ดนะคะ พอดีเขาไม่มีหางมาแม่ค้าก็เลยหางฟอร์ดใส่ให้มันใส่ด้วยกันได้นะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ จุด mark ด้านท้ายนี่อยู่หมดนะคะ ตงสี่หกแปดหนึ่ง อุดรธานีค่ะ ใส่หลังคาให้ใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ คลัตช์เดิมเครื่องเดิมนะคะ พวกนี้ แล้วก็มีเก็บสีในส่วนของชุด ชุดดันดินค่ะ มีเก็บสีของชุดดันดินนะคะ นอกนั้นสีเดิมหมด สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ปี หกสอง ค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว เอส พี นะคะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ช่วงท้ายตัวกลางจากจากเจ้าของเดิมยังดีๆอยู่นะคะ ส่วนแขนปรับซ้ายขวาแล้วก็โซ่ซ้ายขวานี่ใส่ให้ใหม่ค่ะ ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวใส่ให้ใหม่ค่ะ หลังคาเก็บทำสีไว้ทั้งคันนะคะ ยางหน้าหนึ่งคู่แล้วก็ยางหลังฝั่งซ้ายจากเจ้าของเดิมนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหลังฝั่งขวาทางเราเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งเส้นนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวไปให้เรียบร้อยค่ะ อาร์ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ไอ ลูกค้าจากส่องดาวสกลนครจองไว้นะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตามสภาพค่ะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หน้าหลัง สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที หน้าหลังตามสภาพ สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ ตัวยกล่องตัวขุดมันตัวริปเปอร์ผานพวน ถังปุ๋ย พวกยางมือสองถอดก็มีอยู่นะคะ ช่วงนี้บางช่วงก็ไม่มีค่ะ ทั้งยางหน้ายางหลังเนาะ ค่ะ แต่ว่าก็คือให้ลูกค้ามาดูเอาที่ร้านนะคะ ไม่มีบริการจัดส่งนะ มาเลือกเอาค่ะ ยางมือสอง ค่ะ แล้วก็วันนี้ตอนเช้ามีลูกค้าจากนครพนมนะคะ มาจอง ตัวฟอร์ด หกพันหกร้อย ค่ะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนนะคะ จะจัดส่งวันที่สามวันศุกร์นี้นะคะ นครพนมค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โรตารี่ของใหม่ของบริษัทโชคชัย หนึ่งเมตรแปดสิบ อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน เมตรหกสิบ อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี พวกนี้ สี่หมื่นแปดพัน นะคะ พวกมือสองก็มีตั้งแต่ สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น กว่าค่ะ ขายตามสภาพนะคะ ตัวตัดหญ้า ของตาเพชรค่ะ สินค้าดีมีมาตรฐานส่งออกนะคะ เมตรยี่สิบอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เมตรสี่สิบอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เปิดขายทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ แปดโมงเช้าไปจนถึงประมาณ ห้าโมงครึ่งค่ะ จำหน่ายเงินสด กับรับลูกค้าที่ยื่นกู้ผ่านธกสมานะคะ ไม่มีผ่อนไม่มีดาวค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ ติดต่อแม่ค้าได้โดยตรงเลยค่ะ เป็นเจ้าของร้านที่วิวรีวิวสินค้าเอง ขายสินค้าเองนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผ่านช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ กราบสวัสดีปี หกแปด ค่ะ เฮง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  สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่จนนะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามาทุกคนทุกคนนะคะ